สวัสดีครับ Pataya touring วันนี้นะครับขอนำเสนอ เรื่องราวอร่อยๆแซ่บๆข้างถนนคือข้างทาง นะครับในระหว่างปั่น นะครับซึ่งหลายคนหลายท่านก็คง ได้มีโอกาสบ้างแล้วแต่บางท่านอาจจะไม่เคย บรรยากาศการ กินการดำรงชีพของนักปั่น ในระหว่างการปั่นนั้นก็ เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะหายากอยู่นะครับ ประจวบเหมาะอากาศดีๆอาหารอร่อยๆ นะครับท้องไส้กำลังหิวพอดีการเพิ่มเติมกำลังก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ การรับประทานอาหาร ข้างทาง หรือเส้นทางที่เรา เคลื่อนที่ไปนะเดินทางไป ก็เป็นบรรยากาศหนึ่งที่มีความตื่นเต้นนะครับ ท่ามกลางเสียง รถยนต์ผ่านไปผ่านมา ท่ามกลาง ผู้คนสัญจรไปมา ก็ล้วนแล้วแต่ทำให้เราได้เพลิดเพลินนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารข้างทางนะครับอยู่บริเวณหน้า หมู่บ้านนักรบไทยนะครับเส้นทางระหว่างอำเภอวารินชำราบ ไปทางอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลนะครับ ก็น่าอร่อยนะครับดูแล้วก็น่าทานมากนะครับก็
น่ากินมากนะครับ ดูเนื้อดิ ก็แซ่บอีหลีได้
คงจะเป็นอาหารชั้นเลิศอีกอาหารหนึ่งนะครับสำหรับนักปั่นที่เดินทาง
อ้วนนวลๆนะครับไม่รบกวนท่าน สำหรับอันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวปิ้ง
ไปเรื่อยๆตามเส้นทางที่เราไปเคลื่อนที่ไปนะครับ
กับข้าวจี แม่ลาดโอ้
นี่นะครับก็เป็นข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งใส่เผือกแซ่บ
นะใส่เผือกว่างั้นนะครับแม่ค้าบอก
ๆนะครับ ขาไปวาริน
เรามาดูบรรยากาศการกินแซ่บๆกินไปคุยไป
อยู่ทางซ้ายมือครับไปทาง ขวามือ
และตอบคำถามไปนะครับ
เดี๋ยวเราลองมาชิมข้าวเหนียวปิ้ง โอ้ยห่อนๆเลย เป็นว่าแซ่บแห้งมาท่านใส่เผือก <laughs> ว่าจะกินห่อนๆ โอ้ยรถเป่าซ้ำพะนี่ <laughs> ครับครับ ก็เป็นข้าวเหนียว ข้าวไหม้นะครับหอมขนาดเลย ครับ มาแต่อำเภอนี่ครับ มาแต่วารินไปอำเภอนี่ก็มา เพิ่นบ่มีแนวเฮ็ด ใช่ครับ ฮอดลางเทื่อก็ไปครับคันว่างๆ คัน ใช่ครับ
อยากปั่นเป็นบ่กล้าปั่น
<laughs>
บ่ค่ะถามเนี่ยว่ามันแตกต่างจากกับจักรยานธรรมดาจังไดเวลาเขาปั่น
ความ balance ความ balance การทรงตัว เบรกระบบขับเคลื่อน ทุกอย่าง มันนิ่มนวล
เขาสิบ่หลงว่าเขาก็ขี่คือปั่นคือจักรยานธรรมดาเขานี่แม่นบ่จ้า
คือกันใส่แห้งขาคือกัน
สังเกตว่าผู้คนผ่านไปผ่านมา ก็คงจะแซ่บพอๆกับเรานะครับ เขาจึงได้แวะ มาแซ่บอย่างเรานะครับ ก็หลังจากที่ รับประทานอาหารเช้าเสร็จนะครับ ก็ได้พบกับ
ธรรมดาเขามาจากว่านี่เขาก็มาหากันอยู่นี่จ้า
มิตรท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็น
เขา
พ่อบ้านของแม่บ้านที่มาขาย อาหารยามเช้านี้เองคุยกันไปคุยกันมาก็ทราบว่าเป็นเพื่อนของเพื่อน แล้วก็ได้เพิ่มมิตรคนหนึ่งก็แล้วกันนะครับ วันนี้นะครับยินดียิ่งนะครับที่ได้เป็นเพื่อนกับท่านนะครับ
ครับกวง ตำรวจกวงตชด
ไปพ่อกวงก็ว่าสิ
ไปพ่อตชดกวง
ขอบคุณที่ติดตามรับชม
อยู่ว่า
pataya touring อย่าลืมติดตามคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มาเดี๋ยวนี้มันยากตอนก็ผิดก็
เออ
ความใช่